สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูจะสอนคณิตศาสตร์บทที่ 5 นะคะ เรามาเรียนกันนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกับคุณครูสุนารีนะคะ เป็นเรื่องใหม่นะคะเป็นเรื่องใหม่คือการหาผลลบโดยการนับต่อ จะเป็นยังไงนะคะการหาผลลบโดยการนับต่อ จากเมื่อวานนี้ที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะก็คือเราเรียนเรื่องการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ จากเมื่อวานนี้คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนคงจะทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ จริงๆก็สามารถใช้องค์ความรู้เดิมคือการหาผลลบโดยการใช้เส้นจำนวนมาหาคำตอบได้นะคะ แต่คราวนี้เรื่องการหาผลลบโดยการใช้เส้นจำนวนเนี่ยในชีวิตจริงเราจะไม่สะดวกนะคะเนื่องจาก สมมุติเราอยู่ข้างนอกนะไม่มีกระดาษไม่มีดินสอปากกาอะไรเลยเราจะมาขีดเส้นจำนวนแล้วนับก็คงจะไม่สะดวก เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ การหาผลลบโดยการนับต่อแบบที่คุณครูจะสอนในวันนี้ก็จะทำให้นักเรียนสามารถนับเลขได้สะดวกขึ้นนะคะรวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันด้วยเช่นมีรถมารถขนมมาเราถือตังค์อยู่20 บาท เราซื้อไอศครีมไป มันจะเหลือกี่บาทเราจะต้องคิดได้นะคะเราจะได้ทราบว่าคนขายเขาทอนตังค์นักเรียนมาถูกหรือเปล่านะคะเป็นเรื่องของการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงนะคะเอาล่ะมาดูกัน นักเรียนอาจจะบอกว่าคุณครูครับถึงยังไงเราซื้อของสมมุติว่าถ้าเราให้แบงค์20เขาไปเราซื้อขนมไป5 บาทเขาก็จะต้องทอนเรามา15 บาท ถ้านักเรียนเจอคนขายที่ดีเขาก็จะทอนให้เรียนถูกต้องนะคะแต่ก็มีบางครั้งที่เราอาจจะเจอคนขายที่ไม่ซื่อตรงนะอาจจะทอนเรามาไม่ครบเพราะฉะนั้นวิธีการของเราก็คือจะต้องตรวจสอบตังทอนทุกครั้งเลยนะคะเหมือนเวลาที่เราไปเบิกเงินนะนักเรียนอาจจะเคยตามผู้ปกครองไปเบิกเงินที่ธนาคาร เวลาที่เราไปเบิกเงินที่ธนาคารธนาคารก็จะบอกว่าให้คุณนับให้เรียบร้อยตรงนี้เลยถ้าคุณไม่นับตรงนี้แล้วคุณออกไปแล้วธนาคารไม่รับผิดชอบแล้วนะก็หมายความว่าถ้ามีปัญหาอะไรต้องโต้แย้งนะจุดตรงนั้นเลยถ้าเลยเวลาไปแล้วก็ไม่รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันกับตังทอนที่นักเรียนจะได้รับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเงินเราจะต้องรอบคอบนะคะเอาละมาดูกันค่ะการหาผลลบ โจทย์ตัวอย่างนี้คุณครูไม่ขอดูนะ ไม่สอน เพราะว่าเวลาที่สอน โจทย์ตัวอย่างใครอยากรู้ก็ไปดูเอานะคะ เพราะว่าจะมีหลายคนไม่คิดแล้วก็ตอบมาเลย ไปดูกัน โจทย์ข้อที่เรากำลังจะช่วยกันทำนี้คือโจทย์ตัวเลขไม่เยอะอะไรนะคะ นักเรียนเอามาดูนะคะ โจทย์บอกว่า 11 11 นะคะ ลบออกไป 9 นักเรียนอาจจะบอกคุณครูคะทำยังไงอะคะ นิ้วมือหนูมีแค่ 10 เอง ถูกต้องนักเรียน นิ้วมือนักเรียนมีแค่ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้นิ้วมือไม่ได้นะ เราจะใช้นิ้วเท้าขึ้นมาช่วยก็คงลำบาก เพราะเวลาที่เราไปโรงเรียนเราใส่ถุงเท้ากันต้องถอดถุงเท้าแล้วก็นับนะ แล้วก็เชื้อโรคที่เกาะถุงเท้าอีกก็ไม่เหมาะนะ ถึงแม้จะอยู่บ้านก็ไม่เหมาะอยู่ดีที่เราจะต้องก้มลงไปที่เท้า แล้วเราจะทำอย่างไรกันมาดูวิธีการแก้ปัญหาของเรานะ หลักการของการนับไปดูชื่อเรื่องก่อน การนับต่อนะ การหาผลลบนี่ keyword สำคัญอยู่ตรงนี้ คำว่า keyword ก็คือใจความสำคัญที่เราต้องรู้นะ การหาผลลบโดยการนับต่อ แปลว่า ถึงแม้โจทย์จะบอกเราว่า 11 ลบ 9 เราก็ไม่จำเป็นต้องยก 11 ขึ้นมา แต่เราจะใช้การนับต่อจากตัวที่น้อยกว่า ซึ่งตัวที่น้อยกว่าคือเลข 9 นักเรียนดูนะคะ ว่าเลข 9 เป็นอย่างไร การนับต่อจากเลข 9 นักเรียนจะต้อง ยกมือขึ้นมานะคะสะบัดสะบัดสะบัดก่อน ให้ประสาทมันตื่นสัมผัสก่อนนะคะเสร็จแล้ว ขอข้างเดียวค่ะ ขอข้างเดียวนะคะ แล้วนักเรียนกำมือเข้าไปค่ะ 9 แล้วนับต่อจนถึงตัวหน้าที่โจทย์กำหนด เพราะฉะนั้นคุณครูจะบอกหนูไม่ได้ว่าตัวหน้าคืออะไร ก็ขึ้นอยู่กับโจทย์แต่ละข้อ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจที่คุณครูชี้แจงนะคะ ครูบอกไม่ได้ว่าตัวหน้าคืออะไร โจทย์มันจะถูกเปลี่ยนไปในแต่ละข้อ แต่สำหรับข้อนี้ตัวหน้าคือ 11 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะนับต่อจาก 9 จนถึง 11 ค่ะ เมื่อกี้คุณครูให้นักเรียนกำมือไว้ข้างหนึ่งนะคะ นักเรียนเอานิ้วออกมาค่ะ 9 แล้วนับต่อค่ะ 10 11 ฉะนั้นมันต่างกันอยู่แค่ 2 ถูกไหมคะ นักเรียนก็ใส่คำตอบ 2 ค่ะ อย่าคิดว่าอะไรมันจะยากนะคะ แต่มันแค่เปลี่ยนวิธีการคิดแค่นั้นเอง ก็ได้คำตอบนะคะ เป็นไงคะ หางเลข 2 คุณครูสุนารี หางยาวหนีน้ำเลยนะคะลบแล้วมันยาวไป ไปดูข้อต่อไปค่ะ โจทย์บอกว่าอะไรข้อต่อไป โจทย์บอกว่า 12 ลบ 7 นะคะ คุณครูขยายให้สุดฤทธิ์เลยได้เท่านี้นะคะ 12 ลบ 7 ตัวที่สำคัญของเรานะคะ ตัวที่สำคัญของเราคือเลข 7 ทำไมตัวที่สำคัญคือเลข 7 นะคะ เพราะว่าเลข 7 น้อยกว่าเลข 12 นะคะ เราก็จะนับต่อจาก 7 จนถึงอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ จะนับต่อจาก 7 จนถึง 12 นะคะ นักเรียนมาดูนะคะ จะนับต่อจากเลข 7 จนถึงเลข 12 7 แล้วอะไรนะคะนักเรียนมาดูค่ะ 7 แล้วก็ ยกนิ้วมา1 มือค่ะ แล้วกำหมัดค่ะ 7 แล้วอะไร 8 9 10 11 12 เพราะฉะนั้นมันต่างกันอยู่เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน มันต่างกันอยู่เท่ากับ 5มันต่างกันอยู่เท่ากับ 5 นะคะ เราก็เขียนเลข 5 ลงไปค่ะ เพราะฉะนั้นตรงตอบตอบก็จะใส่เลขอะไรเช่นเดียวกัน ใส่เลข 5 เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นข้อที่ 2 นะคะ คราวนี้ไปดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์บอกว่า 13 ลบ 8 นะคะ 13 ลบ 8มาดูกันนะคะ 13 ลบ 8 นักเรียนลองตอบครูสิคะว่าเราจะนับต่อจากตัวไหนถึงตัวไหน ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า 13 เนี่ยคือตัวเลขที่เยอะที่สุดนะ แล้วในโจทย์ข้อนี้ตัวเลขที่น้อยกว่าคือเลข 8 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหลักการของเรื่องนี้คือ การลบโดยการนับต่อ ตัวที่เราจะสนใจคือเลขที่น้อยกว่านะคะ คือเลขที่น้อยกว่า แล้วเป็นไง เราจะนับต่อไปจนถึงตัวเลขที่น้อยกว่า ตัวเลขที่มากกว่าในโจทย์ข้อนั้น เพราะนั้นจาก 8 เราจะนับต่อ เราก็ยกนิ้วมาค่ะ ยกเอามือมากำหมัดสองข้างเลย ทำไมข้อนี้กำหมัดสองข้าง เดี๋ยวจะรู้เองนะคะกำหมัดสองข้างเลย8แล้วนับต่อจนถึง 13 ค่ะ 8 แล้วอะไรคะ เอานิ้วชูยืดออกมานะคะ 9 10 11 12 13นักเรียนบอกว่าคุณครูคะใช้มือเดียวเอง 5 นิ้วถูกต้องค่ะก็ตอบ 5 เวลาที่เราไม่แน่ใจว่ามันจะใช้กี่มือก็เอาออกมา2มือเลยนะคะ มันไม่ใช้ก็ไม่ใช้ แค่นั้นเองค่ะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นหน้านี้ก็จะหมดปัญหาไปนะคะ นักเรียนก็จะทำได้โดยง่ายดาย คราวนี้จะฝากนักเรียนในการทำการบ้านนะคะ หนึ่งหน้าต่อไปนะคะ ใช้เทคนิควิธีการที่คุณครูสอนนะคะ หากคุณครูเปลี่ยนวิธีการในการคิดไปแล้ว แต่นักเรียนยังคงคิดวิธีการเดิม ก็แปลว่านักเรียนไม่ได้เรียนเรื่องใหม่ในวันนี้ เพราะว่าแต่ละวิธีนั้นมันจะทำให้เรา ได้มีวิธีการคิดที่หลากหลาย ซึ่งเขาก็กำหนดตัวชี้วัดมาแล้วว่าเราจะต้องเรียนตามนี้ เราก็เรียนให้ครบนะคะ เอาละเพราะฉะนั้นก็นักเรียนก็ใช้วิธีการนับต่อเหมือนเดิมนะคะ ยังคงเป็นโจทย์เรื่องเดิม การเติมตัวเลขแสดงจำนวน แต่เพียงแต่เขาไม่ได้เขียนมาให้เราเองว่านับต่อ แต่นักเรียนต้องทราบ คุณครูกลัวนักเรียนจะสับสน คุณครูก็เขียนให้แล้วว่าโดยการนับต่อนะคะ ก็ฝากผู้ปกครอง สอนแบบที่คุณครูสอนนะคะ ช่วงระหว่างคุณครูสอนอาจจะมีเสียงของครอบครัวคุณครูแทรกเข้าไปบ้าง เพราะว่าทุกคนก็อยู่ในบ้านร่วมกันนะคะ ก็ได้เท่านี้นะคะ อาจจะมีเสียงแทรกไปบ้าง แต่ก็เป็นเสียงที่เบาๆนะถึงแม้จะได้ยินก็ถือเป็นบรรยากาศของครอบครัวคุณครูก็แล้วกัน เอาละสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะพักไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนขอให้ตั้งใจทำแบบฝึกหัดและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ